พี่เป็นจั่งใดก่อนมาหาคุณหมอมื้อนี้
หนูปวดหม้องนี้ค่ะ
อ่า
ปวดแล้วก็มีอาการปวดหัว ปวดหัวข้างซ้ายมาใส่
อืม ครับ
ท้ายทอย
ครับ
ค่ะบัดนี้ก็เป็น หายใจบ่เต็มปอดใจสั่นคือจั่งเป็นโรคหอบหืด
อืม อืม อืม
แล้วก็เบื่ออาหารกินข้าวบ่ได้วิงเวียน
อืม
อยู่ซื่อซื่อก็อยากร้องคือจั่งเจ้าของเป็นบ้า
อืม
แบบว่ามันมึนไปเบิดนะค่ะ
หัวใจเต้นผิดจังหวะนำบ่
แม่นค่ะ
อืมกรดไหลย้อนนำบ่
กรดไหลย้อนรุนแรงเลย
อืม อืมตาพร่านำบ่
ตาพร่ามัว
อืม
เหลียวบ่เห็นหน้าคนเลย
อืมผมมองข้ามถนนเห็นแต่โค้งบ่เห็นใบหน้า
ไม่เห็น
อืมไม่เห็นเลย
ค่ะก็เห็นเป็นคนอยู่แต่ว่าบ่รู้หน้าตา
แม่นเห็นแต่โค้งซื่อๆอืม
ใช่ค่ะ ใส่เสื้อสีใดนี่รู้
อืม
แต่ว่าบ่เห็นหน้าตารูปร่างว่าเป็นไผ
ครับเวียนหัวพร้อม
ใช่ค่ะ
มือชาตีนชา
มือเริ่มมีชา
อืมอ่อนแรง
อ่อนโอยบ่ต้องเว้าอ่อนแรงอ่อนเลยล่ะค่ะยามมื้อเช้าบ่มีแรงเลยหรือตกเย็นเย็นมานี่เอาแล้วเริ่มอาการอ่อนแรง
อืมครับ ครับ ครับตกลงในท่าเอียงซ้ายเนาะ โอเค ที่จริงตั้งใจว่ามาหาหมอเสร็จจะไปหาหมอหูคอจมูกต่อนะ อืม แล้วมันไปหาหมอมาหลายหมอแล้วสิ มาหลายอาการเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้เป็นอะไร
กรดไหลย้อนสูติแล้วก็หอบหืดหัวใจ วันนี้หนูก็ไปอุบล
อืมไปบนไปหาหมออะไร
ไปหา เขาบอกว่าหนูเป็นโรคเครียด
โรคระบบประสาท
ใช่ค่ะ
อืมเป็นโรค จิตเวชอืมครับ ผมว่ามันมาจากที่เดียวกันนะเพราะโรคนี้ทำให้คนเป็นนักทัวร์หาหมอมาเยอะแล้ว
ใช่
เนี่ยพี่รบกวนหลายระบบมากนะเนี่ย ขออนุญาตถามนิดนึงนะ ที่ตอนนี้ใช้เครื่องมือมาได้ประมาณสองเดือน อาการเป็นไงบ้าง
อาการก็ปวดหัวเริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะ
อ๋อ
แต่กี้ปวดซุมื้อ
อ๋อแต่ก่อนกินยาวันละกี่เม็ดนะ
20กว่าเม็ด มีทั้ง
20 กว่า
ค่ะ วันละ 20กว่าเม็ด
ตอนนี้ มันตอนนี้เหลือกี่เม็ด
สอง
เหลือ2เม็ด
เหลือ2เม็ด
ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่งตอนนี้แต่ก่อนปวดเกือบทุกวันหรือเปล่า
ค่ะซุมื้อ
ชั่วโมง
ปวดซุมื้อตลอดเวลานั่น
มองตลอดเวลาตอนนี้เหลืออาทิตย์ละกี่วัน
3มื้อ2 มื้อ3มื้อแล้วแต่มื้อ
แล้ว อ๋อแล้วเป็นได้
ค่ะแป๊บแป๊บแป๊บประมาณบ่ถึง30นาทีมันก็เซา
อ๋อแต่ก่อนเป็นทั้งวันเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อเป็นทั้งวันและเป็นแทบทุกวันชั่วโมงนี้เป็นไงคะ
ซุมื้อนี้บ่ปวดค่ะ
อ๋อ
บ่ปวดแล้วก็บ่ต้องกินยาจักเม็ดเลย
อืมไม่ได้ตั้งใจมารายงานผลคุณหมอเนาะ
ค่ะมารายงานผลแล้วก็พาลูกมาถอนฟันนำ
อืมครับ
สิมาขอบคุณคุณหมอน่ะค่ะว่ามันหาย
อืม อืมแต่ก่อนนี่ว่าปวดแห้งปวดจน
แม่นค่ะ
จะเป็นบ้า
แม่น
เมื่อกี้พี่ไปรักษาอยู่ไสแหน่คุณหมอ
ไปหลายหม้องเลยค่ะลงอุบลแหน่แล้วก็หมออิหยังที่หมอฉีดยาหนูก็ไปมา
ครับ
บัดนี้ มัน ที่หนูใส่ครอบฟันหนูบริหารที่หมอบอกมันละเซาเจ็บหม้องนี้มันละเซา
อืม ตอนนั้นอาการพี่มีนอกจากปวดหัวมันมีอย่างไหนอีกไหม
ก็วิงเวียนศีรษะ
ครับ ได้กินยาจิตเวชนำบ่ตอนนั้น
แม่นค่ะ
กินยานอนหลับพร้อม
แม่น
อืม ตอนนี้ได้กินบ่ยา
บ่ค่ะ
บ่ได้กินเลย
บ่ค่ะ
อ๋อดีครับ หายแล้วก็ดีใจด้วย
ค่ะ
<laughs> เครื่องมือคุณหมอเก็บเอาไว้เด้อ
ค่ะหนูเก็บไว้อยู่